สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเก่งกี้นะคะ ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายนะคะ ประจำอยู่ Ford พระประแดงค่ะ ในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ พาพี่ๆมาพบกับรูปแบบการตกแต่งสวยๆ รอบคันในวันนี้นะคะ ในรถรุ่น NextGen Ranger ค่ะ สี่ประตู XLT นั่นเอง วันนี้พามานะคะเป็นขับสองนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ หก สปีด รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่ายรุ่นนี้อยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนั่นเอง เดี๋ยววันนี้พามาชมชุดแต่งรอบคันสวยๆกันนะคะ เริ่มจากด้านบนเลย สำหรับด้านบนค่ะ ลูกค้าเลือกติดเป็นสกู๊ปนะคะ ทรงฟิตค่ะ ใหญ่เต็มฝากระโปรงแบบนี้สไตล์ออฟโรดเลยค่ะสำหรับสีกระโปรงฝาเออสีสกู๊ปนะคะ เลือกเป็นสี two-tone ค่ะดำเงาเหมือนตัวรถ ตัดด้วยสีดำด้านแบบนี้ค่ะ ในส่วนของสัญลักษณ์ด้านหน้าบนฝากระโปรงลูกค้าเลือกเป็นรูปม้ามัสแตงนั่นเอง พี่ๆท่านใดชอบรูปแบบอื่นสามารถแจ้งได้นะ มีวัวกระทิงค่ะ แล้วก็มีรูปแรดนั่นเองเลือกสีได้ด้วย ขยับมาค่ะ อีกหนึ่งจุดที่วันนี้เปลี่ยนนะคะ ก็คือจะเป็นตัวกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นั่นเองกระจังหน้ารุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวอักษร F O R D แบบนี้เลย วันนี้ลูกค้าให้สีตัวอักษรนะคะ เป็นสีดำและตัดด้วยขอบสีขาวแบบนี้จะได้รับกันกับตัวสัญลักษณ์ด้านบนสกู๊ปนั่นเองนะคะ พี่ๆเลือกเปลี่ยนสีได้นะ มีไฟ แอล อี ดี ที่ เอ่อ กระจังหน้านะคะ สามจุดแบบนี้ค่ะ รังผึ้งระบายความร้อนนะคะ จากห้องเครื่องค่ะและไฟหน้ารุ่นนี้ค่ะ เป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะคะ และมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ แล้วก็วันนี้เสริมความโดดเด่นค่ะ ให้ไฟหน้าดูสวยงามโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ใส่ครอบไฟหน้าเข้าไปค่ะ สำหรับชิ้นงานครอบไฟหน้าเป็นสีดำด้านนั่นเอง กันชนหน้าค่ะ ชายกันชนตัวนี้นะคะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับรุ่น XLT ตะขอลากจูงที่มาจากโรงงานจะมีทางด้านซ้ายหนึ่งข้างนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาแล้วนะคะ จากโรงงานตัดด้วยกรอบสีโครเมียมแบบนี้ ด้านข้างตัวรถค่ะ เพิ่มเติมนะคะ ด้วยการใส่ตัวซุ้มล้อเข้าไปนะคะ ซุ้มล้อขนาด หก นิ้วค่ะ มาพร้อมกับหมุดสีเงิน ตัวหมุดไม่ได้เจาะตัวรถนะคะ พี่ๆค่ะ เจาะเพียงแค่ซุ้มล้อเท่านั้น แต่เก็บงานอย่างดีเลยไม่หลุดนะคะ สำหรับตัวนี้ และสำหรับล้อค่ะ ลูกค้าเลือกเปลี่ยนนะคะ เป็นล้อแม็กค่ะ ขนาด ยี่สิบ นิ้ว เป็นแม็กแวมไพร์นะคะ หน้าดำตัดด้วย milling สีเงินค่ะ เป็นยาง เอ ที นะคะ จับคู่กับยาง เอ ที ซีรีส์ยางวันนี้อยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า ไอ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ ออฟเซ็ตสวยมากๆเลยนะคะ พี่ๆใส่กับตัวคิ้วล้อนะคะ ขนาด หก นิ้ว แก้มข้างค่ะ ตัดโครเมียมนะคะ คีบระบายความร้อนกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างสำหรับด้านบนที่เห็นอยู่ราวหลังคารุ่น เอ็กซ์ แอล ที ราวหลังคาเป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะสำหรับรุ่นนี้ถ้าเกิดใครต้องการติดแจ้งได้เลยค่ะ กันศาสตร์เลือกเป็นกันศาสตร์แต่งนะคะสี่ชิ้นตรงรุ่นแบบนี้เลยมีกันศาสตร์แล้วนะคะ จอดรถกลางแดดจะได้ลดกระจกลงได้เนาะจะได้ระบายความร้อนจากห้องโดยสารนั่นเอง ความเข้มของฟิล์มสามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะคะเบ้ารองมือเปิดค่ะ ตัวนี้ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ยังทำให้รถดูมีมิติและสวยงามมากยิ่งขึ้นสำหรับมือเปิดค่ะ สีเดียวกับตัวรถมีระบบ smart keyless ให้ด้วยนะคะ มีกุญแจอยู่ที่ตัวก็สามารถล็อกรถปลดล็อกรถได้ที่มือเปิดเลย สติกเกอร์สวยๆรอบคันค่ะ สามารถแจ้งเพิ่มเติมได้นะคะ เลือกสีและรูปแบบของสติกเกอร์ได้เลยครอบฝาถังน้ำมันค่ะ ตัวนี้รับกันกับตัวเบ้ารองมือเปิดนะคะ ใช้งานบ่อยก็เลือกเป็นสีดำด้านไปเลยค่ะ ท้ายกระบะค่ะอีกหนึ่งชิ้นงานที่วันนี้ตกแต่งเพิ่มเติมวันนี้แต่งรอบคันเลยเนาะ roll bar เหล็กทรงขายาวค่ะทรงนี้ยอดฮิตเลยของ Outlander ทรงนี้จะมีห่วงยึดตรงนี้นะคะ เสริมเพิ่มเติมมานะคะ รองรับเผื่อพี่ๆไปเสริมตัวตะแกรงขนสัมภาระนั่นเอง บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะค่ะ ตัวนี้มีมาให้นะคะ ไฟท้ายค่ะ ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ สวยงามด้วยการใส่ครอบไฟท้ายเข้าไปตัวชิ้นงานครอบไฟท้ายเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็สวยงามมากๆสำหรับครอบฝาท้ายค่ะ พี่ๆท่านใดชอบนะคะ ครอบฝาท้ายแบบนี้ทำให้ฝาท้ายดูมีมิติมากยิ่งขึ้นก็แจ้งเพิ่มเติมได้ค่ะ เขาจะมาพร้อมกับตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี แล้วเว้าโลโก้ไปด้วยเนาะตัวโลโก้มีกล้องถอยหลังนะคะ ตัวนี้ใส่ตัวครอบฝาท้ายแล้วไม่มีผลกระทบนะคะ ไม่บดบังในส่วนของตัวกล้องถอยหลังแต่อย่างใดเลย สีของตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี วันนี้ก็จะได้รับกันกับตัวกระจังหน้าเนาะก็เลือกเป็นสีดำและตัดด้วยขอบสีขาว พี่ๆก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะคะ ว่าต้องการเป็นสีอะไร และยังไม่พอค่ะ วันนี้ติดสติกเกอร์นะคะ สีเทาค่ะ ไปที่ร่องคำว่า Ranger ด้วยนะคะ ดูโดดเด่นและสวยงามมากเลยสำหรับกันชนท้ายวันนี้ก็เลือกเปลี่ยนค่ะ เป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะของ Outlander รุ่นนี้เขามีห่วงโอเมก้านะคะ สีแดงมาให้แบบนี้เนาะแล้วก็มีตัวไฟส่องป้ายทะเบียนมาให้นะคะ รับกันกับตัว roll bar เหล็กเลยพี่ๆท่านใดถ้าชอบนะคะ รูปแบบการตกแต่งในวันนี้ค่ะ บอกก่อนเลยนะคะ สามารถนำไปแต่งได้กับรถทุกรุ่นเลยนะคะ แต่วันนี้รถที่เก่งกี้พามาให้พี่ๆได้ชมเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ ก็น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะคะ ใกล้จะหมดแล้วนะคะ จะไม่มีผลิตแล้วนั่นเองค่ะ ก็เลยให้พี่ๆนะคะ ไปดูเป็น guideline สำหรับรูปแบบการตกแต่งในวันนี้นะคะเผื่อจะนำไปตกแต่งกัน NextGen Ranger รุ่นอื่นก็สามารถแจ้งได้เลย ชอบรูปแบบการตกแต่งแบบไหนค่ะ สามารถส่งรูปและคลิปให้เก่งกี้ได้เลยตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ เบอร์โทร ไอ ดี Line สามารถสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลย และเข้าไปรับชมรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมของ Next Gen Ranger ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ รับชมแล้วฝากพี่ๆทุกๆท่านค่ะ ช่วยกดไลค์นะคะ และกดแชร์กดติดตาม อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดๆไปของเก่งกี้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ